ที่เคยสุขสันต์ไม่ลืมความฝันเมื่อครั้งก่อนนี้กี่เดือนกี่ปีพี่ก็ไม่ลืม
ขอดูหน่อย
อะไรวะบ้าปะเสีย
บ้าที่ไหนเล่าแหมดูแค่นี้ทำห่วง เอามาแลกกันมามาเอานี้ใช่ไหมเอานี้มาแลกเลยมา
เอ้ย
มาสิ
เสีย
เอามาเอาสิ
มา
เอานี่เอาสิมามาเอามา
เฮ้ยเฮ้ย
คว้าแม่งทั้งพวงเลยมานี่มามา หวงนักเงินทองไม่อยากได้หรือไง ฮะ
มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนีซะแล้วไอ้นี่ จะแดกห่อหมกแทนแซนด์วิชหน่อยเย็นนี้ ดูหน่อยนะ
เสียเอาผ้าขาวม้าผมคืนมานะ
ไม่อยากได้ตังค์หรือไงนิดเดียวนะ
เฮ้ย
เข้าเราอย่างนี้จะเสร็จกูละมึง
เสีย บักเติมมันบ่ให้เบิ้งเบิ้งของผมบ่ครับ บ่เสียตังค์ครับ
เฮียนี่ยุ่งกับชีวิตกูจัง ต่อให้กูตายหาไปแล้วเกิดมาอีกสิบชาติกูไม่ดูของมึงไอ้เสา จอน ไปหาขี้มาสิ กูจะขี้ของพ่อมึงออกมา แม่งหลบเข้าท้องไปหมดแล้ว
โอ้โหเสียผมนี่ดำแต่เนียนนะครับ
นี่นี่เสียไม่อยากดูของพ่อผมดูของผมก็ได้นะเอาเปล่าเดี๋ยวเปิดให้ดูฟรีเหมือนกันเอาเปล่าร
อไว้ให้เส้นสองสลึงมึงขาดเมื่อไหร่ค่อยกลับมาให้กูดู ไอ้คมชัดเล็ก
โอ้ ระวังค่ะซอกค่ะ เดี๋ยวมันสิล่ม ให้มันเป็นที่หัวใจอย่างเดียวก็พอร่างกายไม่ต้องเป็นดอก
หืมปากดีนะนะอีดังปลาร้า ตายตาย พวกมึงจะมาแห่ศพกูหรือว่าจะมาเยี่ยมกูกันแน่วะ คนอย่างกูเนี่ยนะไม่มีวันตายง่ายๆหรอกเดี๋ยวชักสายน้ำเกลือออกกูก็ไปทำงานได้ละ
หมวยว่านะซอน่าจะนอนพักผ่อนสักเดือนนึง
ใช่จริงด้วยนะ
ไม่ตายปากขี้เลือนให้กูนอนเดือนกูกูก็เป็นอีกระเทยง่อยเลยดิ เอ๊ะ นี่นางหญิงกับอีม้อยหนังเหี่ยวไปไหนอ่ะ
อุ้ยไม่อยากจะพูดมันไปหาผู้ชายที่อู่ซ่อมรถก็ซอ
อุ้ยตายอีหญิง
ไปหาผู้ชาย
อุ้ย
โอ้โห ปิ้ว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 
ผมไหว้ขอโทษจริงๆนะครับ รับรองครับมันลืนนี้เสร็จแน่
เธอพูดง่ายแต่ฉันน่ะลำบากแย่
ตาย ธุระตั้งหลายแห่งเสียคารถบานรูสิงละมึงไอ้หญิง
ผมเออ
รถมารับแล้วเดี๋ยวทั้งหมดเนี่ยฉันจัดการเอง
เออเอาเฮ้ยฝากด้วย
อืม
มาลืนครับมาลืนมาลืนนะครับ
แม่คุณแม่แท้งลูกคนที่แปดหรือไงถึงได้รีบนัก
อ้าวพูดอย่างนี้ก็ไม่สวยที่ป้ากระเทย
บักจอน หุบปาก ขอแบงค์ได้ไหม แกแดดกันทุกมื้อนะมึงนะ ไปกินข้าวอิ่มนะ
ก็ได้ไม่ว่ากัน
เออคือมันจังสี่ครับคุณคนสวยครับ คือบักเติมเนี่ยมันติดสอบแหละครับแล้วมอเตอร์ไซค์มันก็เสียครับ ถ้าบ่จังสั้นนะคุณก็สิได้รับรถมื้อนี้แหละครับ
อุ้ยเรียนศึกษาผู้ใหญ่นาเกลือนะสิ
มันเรียนรามครับ ปีสุดท้ายแหละครับ
ครูโทรอยู่มันกำลังไปยุ่งมันกำลังไปยุ่งพยาบาลอยู่ค่ะใช่ค่ะอ๋อมันมันชื่ออย่างงี้ค่ะมันชื่อพ่อมึงค่ะมันมันชื่ออะไรจากองค์ก่อยค่ะหัวมันกินหัวใหม่ค่ะ ไอ้อย่าด้วยอย่าเนี่ย ตายแล้ว
กระเป๋าที่อะไรเนี่ย
โอ้ยมึงเปิดไง
เปิดที่อะไรไม่เห็นตุ๊กตีกามันเริ่ม
โอ้ทะเลาะกันอยู่นั่น
พี่ เดี๋ยวผมเข้าห้องน้ำก่อน
ไปเลยไป ไปก่อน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 เออไปก่อน ไม่ไหวแล้วนะคะเกิดจะแตกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ย แซนด์วิชเลย
แพรไหม
ค่ะซ้อ
ทำหนังสือปลดคุณบดินทร์
ทำหนังสือปลดคุณบดินทร์มาก็โอ้ยทันทีเลยค่ะซ้อค่ะโอ้ยสะใจกูแห้งแท้
แล้วอีโรคชอบแอบดูของลับผู้ชายของอีโกะหมวย รู้สึกว่ามันจะกำเริบขึ้นทุกวันแล้วนะ เห็นที่จะต้องเอาจริงกับมันละ เออ กูได้ยินมาว่าอีน้อยมันไปผ่าตัดแปลงเพศมาใช่ไหม
ใช่ค่ะซออีน้อยมันผ่ามาสามสี่วันแล้วค่ะเพื่อนฝูงช่วยกันห้ามมันก็ไม่ยอมฟังนะคะซอขา
ความรู้สึกนึกคิดอะมันก็มักจะสวนทางกัน มีแต่รองรับแต่ทำอะไรไม่ได้ แล้วใครมันจะทนได้ มีแต่เก็บมีแต่เกิดแต่ปลดปล่อยไม่ได้
อุ้ยแล้วเป็นยังล่ะคะซอคะ
โอ้โหก็ไอ้จูมึงอะสิเวลาจะฉี่จะเยี่ยวก็ต้องผ่านท่อ แล้วเวลาเกิดมีปัญหาขึ้นมาล่ะมึงจะปล่อยให้ออกตามท่อตามสายอย่างนั้นเหรอ แหมน้องแพรวไหมนะทำไมหัวคิดมึงไม่โง่เหมือนหน้ามึงเอาใครจะตายของตายหายแล้วเข้ามา
มามามาโอ้ยจะเป็นอย่างกันมากันหนาเนาะสูนี่เนาะ น่าเบื่อ
กองแม่งนั่นไอ้ยะ
เงขอโทษค่ะซอเทืองเงจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
ทำสิ มันจะได้สะใจยังไงล่ะ ทำไมไม่เชือดมันที่คอเลยไปเชือดทำไมข้อมือจะได้ตายสมใจไง ทำไมไม่เอาอย่างกูล่ะฮะ ไม่พูด น้องแพรไหม นางฟาร่า
คะ
คอยดูแลแงกมันด้วยนะ
ได้เลยค่ะซอค่ะ
มึงแข็งแรงสบายใจเมื่อไหร่ก็ค่อยกลับมาทำ
อยากกราบขอบคุณมากค่ะซอ
ทีนี้ก็เป็นเรื่องของกูบ้างละ
หญิง คิวมึงขึ้นโชว์ชุดสองนะ
อ้าวก็คิวบอกชุดสี่นี่
ก็อีพี่มอยน่ะสิเขาจะส่งชุดมึงไปซ่อม อุ้ยกูไม่อยากจะเมา นี่เขาด่ามึงนี่นะหมอยังไม่ยอมรับเย็บเลยนะมึง
เออกูด่าก็ได้กูด่าก็ได้วะ แต่กูด่านิดเดียวแค่นั้นน่ะด่านิดเดียวแค่นั้นน่ะเพราะว่าเสื้อผ้าของเองไงเองเต้นเบาๆหน่อยสิมันขาดวุ่นวิ่นหมดแล้วเวลาเองเต้นนะใส่เอาใส่เอาอย่างนี้แล้วเสื้อผ้าที่ไหนมันจะมาอยู่ทนทานอ่ะ
อ๋อนิดหน่อยจ้ะ
ล้อกันเล่นหรือเปล่าพี่เทือง พี่ทำอย่างนี้กับผมไม่ได้นะ
เช็คเงินเดือนกับเงินล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ
และขอกุญแจรถและรถคืนด้วยนะครับ
นี่พวกมึงสองคนไม่เกี่ยว ไอ้พวกต่ำซามขยะสังคมกูกับซอเทืองเป็นอะไรกันมึงก็รู้ดีนี่
ก็แค่คนรู้จักกัน หรืออาจจะไม่เคยรู้จักกันเลยก็ได้
กระเป๋านี่คือสมบัติของคุณค่ะ
ก็ได้ ไอ้รถส้นตีนนี่นึกว่ากูอยากได้นักเหรอ กูไปแล้วกูจะไม่กลับมาอีก มึงอย่ามาตามอ้อนวอนง้อกูอีกก็แล้วกัน ไป
โถ ไอหมาขี้เรือน โดนน้ำร้อนลวกแล้วยังไม่รู้สึกตัวอีกนะ
บางทีกู